สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเคยกับ Online Station Review ครับสำหรับเกมของเราในวันนี้ มาจากค่ายเกมที่ถูกแซวอยู่ทุกวันครับ ว่าค่ายเพลงบ้าง ค่ายหนังบ้าง หรือว่า Entertainment บ้างอะไรแบบนี้ครับ ใช่ฮะ ผมกำลังพูดถึงเกมใหม่จาก Riot Games ที่วางจำหน่ายมาแล้วสักพักหนึ่ง ตัวเกมจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรบ้างสนุกแค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพบกับคลิปรีวิว Ruined King A League of Legends Story ครับผม ช่วงนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าในวงการเกมครับชื่อของ League of Legends นั้นค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยหน่อยครับ เนื่องด้วยกระแสของแอนิเมชันที่อ้างอิงจากเกมอย่าง Arcane ที่ฉายครบซีซั่นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงเกม Ruined King A League of Legends Story นี้เองก็ด้วย ที่วางขายในช่วงที่กระแสความ hype ของ Arcane กำลังมาพอดี ตัวเกมนั้นนะครับขายอยู่ที่ราคา หกร้อยสี่สิบเก้า บาทบน Steam สำหรับเวอร์ชัน Standard ส่วนเวอร์ชัน Deluxe นะครับมี skin และไอเทมเริ่มต้นจะขายอยู่บน Steam ที่ แปดร้อยหกสิบเก้า บาท หรือถ้าจะซื้อแยกก็ได้ด้วยราคา สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ซึ่งผมขอบอกตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยครับ ว่าซื้อตัว Standard ก็พอครับ แพ็คไอเทมนี่อย่าไปซื้อฮะ มันคือไอเทมสวมใส่นะครับเลเวลต้นๆ ซึ่งคุณเล่นไปไม่ทันไรก็ต้องเปลี่ยน ส่วนอีกแพ็คครับก็เป็นพวกขวดยานิดหน่อย ซึ่งมีมาให้ซื้ออีกเพียบในเกมครับ ที่พอโอเคหน่อยก็คือแพ็ค skin ที่เปลี่ยนให้ตัวละครหลักทั้ง หก มาในแนวของ Ruined King นะครับ หรือว่า Viego ในเกมหลักนั่นเองครับ สำหรับ Ruined King A League of Legends Story นั้นนะครับ เป็นเกม RPG Turn-based จากผู้สร้าง Battle Chasers Night War ซึ่งมองเผินๆแล้วนะครับ ก็แทบต้องบอกว่ามันคือเกมนี้ที่เปลี่ยน skin และเนื้อเรื่องมาเป็นเรื่องราวในจักรวาล LOL ก็คงไม่ผิดเท่าไหร่ครับ เพราะเอาจริงๆครับ มันก็มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันจริง อย่างเช่น cutscene ในการเล่าเรื่องที่เป็นลายเส้นการ์ตูนพร้อมกับเสียงบรรยาย และก็ฉากพูดคุยของสองตัวละครที่ยืนกันคนละฝั่งแล้วก็คุยกันเป็นต้นครับ เรื่องราวของ Ruined King นั้นนะครับ ว่าด้วยดินแดนที่สงบสุขแห่งหนึ่งครับ ที่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทำให้ทั้งดินแดนนั้นกลายสภาพเป็นดินแดนต้องสาปมันเต็มไปด้วยภยันอันตราย และภัยคุกคามต่อมวลมนุษย์ ผู้เล่นครับจะได้เล่นเป็นตัวละครที่เป็นแชมเปี้ยนจากเกม League of Legends ทั้ง หก คน ที่ออกผจญภัยและค้นหาความจริงของ Black Mist หมอกทมิฬที่ปกคลุมเกาะ Shadow Isles อยู่ตัวเกมนั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องอย่างตรงไปตรงมา ทั้ง cutscene เริ่มเรื่องที่มาที่ไปของตัวละครต่างๆ เอาง่ายๆ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น LOL ที่เป็นเกม MOBA มาก่อนก็พอรู้เรื่องครับ เพียงแต่ว่าคนที่เล่นมาก็จะรู้สึกตื่นเต้นหน่อยๆครับ เวลาที่เหล่าตัวละครเนี่ยมีการเอ่ยถึงตัวละครอื่นที่เราคุ้นชื่อ มันเป็นเหมือน spoil ที่คนรู้ไกลๆนั่นแหละครับว่าศัตรูหรือว่าแชมเปี้ยนคนอื่นที่เราจะเจอในเนื้อเรื่องข้างหน้าเนี่ยเป็นใคร ถ้าหากถามว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มันโอเคหรือไม่ ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าโอเค แต่มันไม่ได้ถึงขั้น peak แบบ Arcane ครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นเกมที่มันไม่ได้ยาวมากเหมือนตระกูล Final Fantasy หรือว่า Dragon Quest ก็เลยอาจจะทำให้ได้แค่นี้จริงๆ เอาจริงๆแล้วนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับการเล่าขยายให้คนที่เคยเล่นเกม MOBA เนี่ยให้อินกับตัวละครกว่าเดิมเสียมากกว่า แกนหลักและปมของเรื่องนะครับ มันไม่ได้ดึงดูดและกินใจอะไรขนาดนั้นครับ ส่วนเรื่องกราฟิกโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง drop ไปหน่อยครับสำหรับเกม multi-platform ที่ลงให้ทั้ง พี ซี และคอนโซล แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าดูตกยุคจนรู้สึกขัดตา แต่ปัญหาคือตัวเกมมันค่อนข้างที่จะมีบั๊กอยู่บ่อยๆครับ อย่างผมเองครับเจอบั๊กโมเดลค้างหรือกรอบคำพูดของตัวละครเบิ้ลอะไรแบบนี้ครับ คือมันไม่ได้มีปัญหากับการเล่นเท่าไหร่ครับ แต่ก็ขัดใจอยู่พอสมควรครับ และที่ตลกก็คือผมเจอบั๊กครับหลังการอัปเดต patch ด้วยครับ อืม มาที่เรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างครับ คือตัวเกมนั้นนะครับก็คงมีแกนหลักเป็น Turn-based ครับ ใส่คำสั่งเหมือนเกม RPG ยุคก่อน ซึ่งจุดนี้ใครไม่ชอบ gameplay ในรูปแบบนี้ ก็คงไม่แนะนำให้มาแตะต้องนะครับ แต่ถ้าหากคุณชอบ gameplay ที่ต้องคิด หรือคำนวณในการใช้ท่าการออก skill ยังไงผู้พัฒนาเกมนี้ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีตั้งแต่สมัยเกมเก่าของพวกเขาแล้ว โดยในเกมนี้พวกเขาก็ชูฟีเจอร์เด่นที่เรียกว่า Lane Initiative ขึ้นมา ถามว่ามันคืออะไรครับ มันคือเลนสามบรรทัดครับที่แบ่ง speed ของการใช้ skill คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าตัวละครหลักของเรานั้นเนี่ยจะมีคำสั่งท่าอยู่ สอง ชุดครับ อย่างแรกคือ Instant กล่าวคือท่าที่ใช้ปุ๊บออกปั๊บไม่ต้องใช้ mana ครับ หลักๆแล้วมันก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาเพื่อชงไปท่าใหญ่ กับการป้องกันหรือว่า buff เล็กน้อย ส่วน skill ที่ใช้ mana จริงจังครับจะอยู่ในหมวดเลน ซึ่งมันจะเกี่ยวกับไอ้ระบบ Lane Initiative ที่ผมบอกนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเลือก skill ไหนมาก็ตามครับ ถ้าเลือกเลนแรกนะครับก็คือ speed สีเขียวนะครับ มันจะออกได้เร็ว ถ้าตัวละครของคุณเร็วพอครับ ก็จะได้ใช้ skill นั้นก่อนศัตรู เพียงแต่ว่าความสามารถของ skill นั้นเนี่ยก็จะเบาลงเป็นต้นครับ สรุปง่ายๆ คือผู้เล่นแค่ต้องเลือกความเร็วของ skill ที่จะใช้ให้ถูกสถานการณ์แค่นั้นเองครับ นอกจากนี้ครับก็จะเป็นแค่การใช้ไอเทมประเภท consumable กับการอ่านเงื่อนไขของศัตรูให้ดีแล้วทำตาม จะได้ไม่บินยกตี้แค่นั้น ซึ่งปัญหาสำหรับคนไทยครับ ผมมองว่ามันอาจจะอยู่ที่จุดนี้แหละ คือในเกมครับมันมีอะไรให้คุณอ่านเยอะมาก ทั้งบทพูด เอกสารคำใบ้ต่างๆของ puzzle ทั้งหลายนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยตัวเกมมันไม่ได้บอกคุณตรงๆครับ คุณต้องสังเกตกันเอาเอง ตีความกันเอาเองถึงจะผ่านครับ โดยเฉพาะกับไอ้พวกกล่องสมบัติทั้งหลายครับที่ซ่อนอยู่ตามฉากนี่ตัวดีเลย ถ้าหากคุณไม่อ่าน คุณจะพลาดไอเทมดีๆไปเยอะเลยครับสำหรับเกมเกมนี้ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ตัวเกมถือว่าค่อนข้างง่ายครับ ผมแนะนำให้เล่นในระดับ Veteran ขึ้นไปนะครับ ถึงจะโอเคหน่อย แต่ถ้าหากอยากได้ feel เกม RPG เข้มๆ ที่ต้องคิดนะครับ ระดับยากสุดอย่าง Heroic ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คือมันไม่ได้ยากระยำนะฮะ ขนาด Darkest Dungeon แต่ถ้าหากใครชอบความท้าทาย คุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สุดท้ายที่ต้องบ่นนะครับ นอกจากเรื่องบั๊กที่เจอง่ายไปหน่อยก็คือเรื่องของ Quality of Life ครับ คือตัวเกมเนี่ยมันมีระบบแผนที่การอัปเกรดของการสลับของที่ค่อนข้างอิสระครับ ไม่ต้องไปตีบวกที่ เอ็น พี ซี ก็คือมันทำได้นะครับ ขอแค่มีวัตถุดิบพอตีใน dungeon ก็ได้ เพียงแต่ว่าระบบไอ้แผนที่เนี้ยมันน่าหงุดหงิดมากครับ และบาง quest ก็บอกแผนที่ไม่ตรง การจะสลับไอเทมไปมาระหว่างตัวละครก็ทำได้ค่อนข้างยุ่งยากครับ คือแทนที่คุณจะสลับเครื่องประดับหรือว่าไอเทมชิ้นอื่นครับให้กับตัวละครอีกตัวได้ง่าย ๆ คือคุณต้องไปเลื่อนมาตั้งแต่ไอเทมชิ้นแรก แล้วไอเทมในเกมนี้ครับมันมีเยอะประเภทนะครับอ้อตัวเกมมีตกปลาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยสนุกเอาเสียเลย ทั้งเกมนะครับคุณแทบไม่ต้องตกมันเลยสักตัวก็ได้ เอาจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่การฟาร์มแบบไม่ต้องสู้แค่นั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันน่าเบื่อแล้วก็ดูไร้แรงจูงใจไปหน่อย เท่าที่เล่นมานะครับก็เหมือนจะมีแค่ quest ย่อยที่บังคับให้ตกปลาแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นคุณไม่ต้องตกปลาอีกเลย ก็จบเกมนี้ได้ครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Ruined King A League of Legends Story มันคือเกม RPG ที่คุณเล่นได้เพลินๆครับ ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงจบ จะน้อยหรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ถ้าหากคุณเล่นในระดับ Heroic ที่อาจต้องคิดนานหน่อย ใครที่ดู Arcane มาแล้วได้รู้เรื่องของเมือง Piltover และ Zaun เกมเกมนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวนะครับของ Bilgewater แล้วก็ Shadow Isles นั่นเองครับ ดังนั้นผมจึงให้คะแนนเกมนี้ไปที่ หกจุดห้า คะแนนครับ มันคือเกมที่ดี แต่เฉพาะทางไปหน่อย ถ้าหากคุณไม่ได้ enjoy กับความเป็น RPG ผลัดตาเดินที่ต้องคิด รวมไปถึงเรื่องราวในจักรวาล LOL ก็อาจจะผิดหวังนิดนึง แต่ส่วนตัวครับผมชอบเกมประเภทนี้เป็นทุนเดิม ผมจึงโอเคกับมันพอสมควร แต่ก็ต้องหักคะแนนครับกับเรื่องบั๊กและ Quality of Life อย่างที่บอกครับ พวกนั้นมันทำให้หงุดหงิด และคุณต้องพบเจอกับมันตลอดทั้งเกมครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของเรานะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไง ใครลองแล้วชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้ายังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ